Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast พายุลูกใหญ่กำลังมา ศึกรอบนี้เปิดฉากโดยผู้กองธรรมนัส ปะทะแรมโบ้อีสาน ความพ่ายแพ้ที่หลักสี่ของพรรคพลังประชารัฐในระดับย่อยยับ คะแนนลดลงเกือบ สามหมื่น คะแนน แถมถูกทิ้งห่างจากอันดับหนึ่งกว่า สองหมื่น คะแนน ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่พรรคและตัวนายกที่ถูกฝ่ายค้านไล่ให้ยุบสภาเช้าเย็นเท่านั้นแต่เรื่องนี้ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งหนักระหว่างกลุ่มของผู้กองธรรมนัสกับกลุ่มในพลังประชารัฐที่ยังสนับสนุนนายก หากให้พูดง่ายๆ เป็นการเปิดศึกระหว่างกลุ่มผู้กอง versus กลุ่มหนุนนายก คือกลุ่ม หก รัฐมนตรี บวก แรมโบ้อีสาน ศึกรอบนี้เปิดฉากโดยผู้กองธรรมนัสได้โพสต์เน้นคำว่าประชาธิปไตยและยังเขียนวรรคทอง ศัตรูของศัตรูคือมิตร หรือ the enemy of the enemy is a friend งานนี้ตีความเป็นอื่นไม่ได้ นอกจากส่งสัญญาณผู้กองพร้อมจับมือเพื่อไทย เพราะเพื่อไทยคือผู้ชนะเรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตย และยืนอยู่ตรงข้ามบิ๊กตู่หรือพลังประชารัฐ ซึ่งปัจจุบันล้วนเป็นศัตรูของผู้กองธรรมนัสทั้งสิ้นตามด้วยเอกราชช่างเหลา สสบัญชีรายชื่อ หนึ่งในยี่สิบเอ็ด สส ที่ออกมาถามหาความรับผิดชอบจากผอ.เลือกตั้งซ่อมที่ทำให้พรรคพ่ายเละ หน้าแตกยับ ชนิดหมอไม่รับเย็บ ต้องไม่ลืมว่าทั้งผู้กองธรรมนัสและเอกราช วันนี้ชื่อไม่ได้อยู่ในพลังประชารัฐแล้ว กำลังย้ายไปเข้าพรรคเศรษฐกิจไทย โดยจะไปพร้อมกับลูก ซึ่งยังต้องรอดูความชัดเจน ฉะนั้นจึงเกิดภาพคนนอกพรรคมาด่าคนในพรรค ทำเอาหนึ่งในกลุ่มหกรัฐมนตรีออกมาสวนกลับ ล่าสุดคนสนิทของผู้กองธรรมนัส ไผ่ลิก สสกำแพงเพชร หนึ่งในกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด สส จึงออกมาตอบโต้คนให้ข่าว โดยให้สัมภาษณ์พิเศษกับเนชั่นทีวี สรุปเป็นข้อๆดังนี้ ยืนยันไม่ได้ต่อรองตำแหน่ง ผู้กองไม่ได้บินไปพบคนแดนไกล แต่ไปสวิส แถมบอกว่าถ้าจะคุยไม่ต้องถึงขั้นบินไปก็ได้ ปมถูกขับออกจากพรรคไม่ได้เป็นการเตรียมกัน จะเตรียมไปทำไม เห็นคะแนนหลักสี่แล้วตกใจ เพราะเป็นพรรคใหญ่ แต่กลับได้คะแนนเท่านี้ ดังนั้นคะแนนที่ออกมามีนัยยะหลายอย่าง ทว่าไผ่ลิกไม่ได้บอกชัดๆ ว่านัยยะคืออะไร กลับอธิบายปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้คะแนนน้อย เช่น ศิระเจนจาคะ ก็ทำพื้นที่ตลอด เรื่องที่กลุ่มผู้กองไม่ได้ไปช่วยหาเสียงก็ไม่เกี่ยว เพราะออกจากพรรคมาแล้วสรุปจากสิ่งที่ไม่ได้พูดถึงคือ งานนี้แพ้เพราะปัจจัยอื่น คือผลงานรัฐบาล ผลงานพลเอกประยุทธ์ เมื่อมาดูเสียงสสในสภาตอนนี้ มีอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียง กึ่งหนึ่ง คือ สองร้อยสามสิบเจ็ด เสียง การจะโหวตผ่านกฎหมายสำคัญ ต้องมีเสียง สองร้อยสามสิบแปด แต่ปัจจุบันรัฐบาลเหลือแค่ สอง ร้อยสี่สิบหก เสียงโดยหักกลุ่มผู้กองออกไป ยี่สิบ เสียง ส่วนฝ่ายค้าน สองร้อยแปด เสียง เท่ากับว่าเกินกึ่งหนึ่งเพียง แปด เสียงเท่านั้น ท่าทีของไผ่ลิกและเอกราช ผู้กองธรรมนัสก็คือออกมาเขย่ารัฐบาลหลังแพ้ศึกเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักรและกำลังมีปัญหาเสียงปริ่มน้ำแน่นอนว่าทางการเมืองไม่ต้องพูดให้มากความถ้าอยากให้สนับสนุนเสียงรัฐบาลแข็งแกร่งก็เอาเก้าอี้มาก็จบเพราะตอนนี้เก้าอี้รัฐมนตรีว่างอยู่สองตัวมานานแล้วแต่เกมโต้กลับของฝั่งบิ๊กตู่กับทีมนายกก็มีเหมือนกันหากจำได้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนซึ่งเป็นประเด็นข่าวผู้กองกำลังร้อนๆก็คือสองเรื่องที่มีคนสะกิดว่าให้จับตาอาจจะเกิดขึ้น หนึ่ง มีคนสะกิดปปช.เร่งคดีการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จของสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งโดนร้องเรียนไต่สวนอยู่แล้วโดยเฉพาะการปกปิดการถือหุ้นในบางบริษัทที่ทำธุรกิจประหลาดประหลาดประเภทหาสถานที่ตั้งบริษัทไม่เจอ สอง จับแก๊งลักลอบขนสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่อยครั้งและหึ่มจะมีการรื้อโควต้าสลากเพื่อแก้ปัญหาสลากแพงเรื่องสลากแพงจู่ๆนายกก็ลงนามในคำสั่งตั้งกรรมการแก้ปัญหาสลากแพงขึ้นมาทั้งที่แก้มาตั้งแต่ยึดอำนาจปัจจุบันยังแก้ไม่ได้เอาทหารเข้าไปนั่งเป็นผอ.กองสลากก็ยังจบไม่ลงกรรมการชุดนี้ตั้งขึ้นเมื่อ สิบสี่ มกราคมโดยเป็นไปตามคำสั่งนายกที่ แปดทับสองห้าหกห้า แต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาเกินกว่าที่กำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งมีอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหนึ่งในกลุ่มหกรัฐมนตรีเป็นประธานและมีดอกเตอร์เสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานเป็นรองประธานล่าสุดแรมโบ้อีสานให้สัมภาษณ์เนชั่นทีวีวันนี้ฟังดูแล้วย่อมไม่ใช่เรื่องธรรมดา ผมได้รับผิดชอบเป็นหัวหน้าทีมเฉพาะกิจในการปราบสลากแพงโดยจะร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานบูรณาการเปิดสายด่วน หนึ่ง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  รับเรื่องร้องเรียนเราจะลุยจัดการปัญหาบรรดานายทุนใหญ่ยี่ปัวซาปัวจะทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าเราเอาจริงเอาจังและจริงจังกับการบังคับใช้กฎหมายและการแก้ไขปัญหาหวยแพง ซึ่งตลอดการให้สัมภาษณ์แรมโบ้พูดย้ำถึงนายทุนใหญ่ สี่ถึงห้า รอบแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่คำถามคือถ้ารื้อโควต้าสลากใหม่ใครเดือดร้อนต้องย้อนดูการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้กองธรรมนัสอ้างที่มารายได้จากการจำหน่ายสลากกินแบ่งเดือนละสามล้านบาทดังนั้นงานนี้ไม่รู้เกี่ยวกันหรือไม่และหากมีการรื้อโควต้าสลากหรือจัดการนายทุนเครือข่ายค้าสลากบางส่วนจริงจะกระทบใครและเรื่องนี้เป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่จึงกลายเป็นประเด็นให้ต้องติดตาม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เนชั่นทีวี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ